มันเอาลงอีกแล้วเว้ยมันเอาลงอีกแล้วเว้ย รูปยิ้มตัวตลกหน้ากากรวมตัวเด่น FiveM
ไม่ มึง
รัก
เล่น
โลภโกรธเลียวงการ
เอา
FiveM fake M ที่จับกันมือเป็นพันธมิตรการโกรธการเลียการหักหลังกันและขายกันเองเรื่องปกติ เมื่อมีผลประโยชน์จะกลับไปดีกันคนดูกันเป็นหมาหลายรอบแล้ว คิงสวยมากรุ่นใหญ่หัวโล้นนักเจรจาพูดแห่งโลกออนไลน์มันใช้คำพูดหวานล้อมให้ตัวเองดูดีเพื่อกอบให้คำพูดใน TikTok มันปั่นจริงนะ ผมหลุดอะ ยังรีดีฟโคราชล่างตัดอ้อยเนี่ยมึงทำได้ยังไงเนี่ยกูไม่ได้ดีฟกูอายมึงลบอันนี้ออกเถอะ
นะเดียว
เล่าเรื่องยังเจ๊ฟังหน่อย <laughs> อ๋ออย่าฟังเลยเหรอ อย่าฟังเลยน้องเดี๋ยว เป็นเรื่องไม่ดี เนี่ยผมจะอ่านในกลุ่มให้ฟัง ตาผมแดงจัดเลยตอนเนี้ย โทษ เพิ่งตื่น เราที่อยากรู้ดีไม่บอก
มางั้นลงเลยมาลงเลยมาลงเลย
เนี่ย คนดูเห็นอันนี้ปะ เฮ้ยอะไรวะ
นะพร้อมนะตั้งใจนะเว้ย กู
เห็นปะ ผมจะอ่านให้ฟังอันนี้ฮาจริง ฮาจริงๆ
พี่เด็ดกับตาฝ่ายไป
เดี๋ยวผมเล่าให้อ่านให้คนดูฟังไอ้เหี้ย
Hey, wake up.
ผมขำท้องแตกอ่ะไอ้เหี้ยใครแม่งทำไม่รู้เว้ย อะไรไอ้ตั้มบอกยังไงเนี่ย
เออ ตัวนะ
จะไปช่วยไดมอนด์เฮดเล่นกับทีเป็นเอส เล่นเฉยๆอะ สล็อตเต็มไหมล่ะ
ไม่ไอหัวใจขวาหลังก็ได้เนี่ย ขวาหลังก็ได้
Hey, wake up.
มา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 ไปไป หาปืนนี้หาปืนนี้
พี่ตาพี่อาร์ตบอกให้พี่ยืนยันเดี๋ยวพี่อาร์ตเดินงานให้ยืนยันอะไรวะ ยืนยันอะไรน้องอิทธิกร ไออาร์ตมันบอกน้องว่าอะไร เดี๋ยวสุดท้ายแม่ง ต้องเดี๋ยวแม่ป้าป้าที่เป็นเอสก็เข้าใจกูผิดอีก
Hey, wake up.
ไป
กูเล่นได้ทั้งสองแก๊งอ่ะให้กูไปเล่นเป็นตัวฟรีตัวไหนก็ได้
ไม่เงียบ ปืนเงียบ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  หาปืนกูแค่ปืนพอปืนแค่ปืนพอ เอาไปไป ไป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 ชนชนเลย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 ชน
คนดูอ่านนะ SMD Comeback ใช้การ์ดนี้เมื่อ SMD มีชัยเอาไว้ซ้ำเติมพวกแก๊งขี้แพ้ที่โดน SMD ตบและ แสดงพลังของบอสตอตที่หัวเมือง
ไปหลุดไปแล้ว
Startown ว่ากูกลับมาแล้วเอ้ยเอ้ย เฮ้ย อ่ะต่อไปอันนี้ไม่น่าฮา อันนี้อ่านแล้วไม่ดีอันนี้ดูตัวนี้
เฮ้ยอย่าเปิดวอลดิฟัง
ยังลีดิฟโคราชร่างตัดอ้อย
ค่อยๆค่อย
มารีฟอร์มเป็นแรปเปอร์ UK แต่เป็นหนุ่มโคราชคนดูมองกันว่าเหมือนโจรไม่ก็คนตัดอ้อยแอบมา stream เกมฮิปโป
ๆพอ
มึงดูมันเป็นเนี่ย
รู้แค่เสียงปืน
มึงดูดิ
ประเด็นปืนอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ย
โอเค
อะไรอ่ะ
ไอเจมาเอาปืนมา
อ่ะไอ้เหี้ยนี่มึงสรรหาทำชิบหายอ่ะ อ่ะและอันนี้อีก
เฮ้ยไปชุบเพื่อนได้ปะยิงให้
สามตัวบาท Startown มาลีโซเยอร์คิงสวยมากตั้มกอรี่ทาวรู้อยู่สบู่ไทย ตั้มโซเยสเอางี้ พันได้ไรบ้าง สามพี่น้องหัวจอมหัวหมอคุมเมือง Startown อยู่เบื้องหลังโดยมีสองตัวบาทเล่นในเมืองคอยทะเลาะกันให้คนดูตีกันเองและจะมีอีกหนึ่งตัวบาทคอยสั่งการ บางเรื่องและคอยเบรก story เฮ้ wake up เท่ากับรู้มือ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวอันต่อไป มันทำไม่โอ้โหกูขำชิบหายอ่ะ กูอ่านแค่ไปอันสองอันนะ นักขายฝันแห่ง Startown ตัวร้ายผู้บงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่างมักจะโป๊กทีเอสเพื่อน เพื่อมาคุยขายฝันให้คนดูดีใจแต่ทำได้จริงหรือเปล่าไม่รู้ส่วนมากไม่ได้ฮ่าฮ่าและมักมีคำพูดหล่อๆไว้หลอกประชาชน เสมอแต่คนดูเก่าๆรู้มือ ไอ้เหี้ย นิกะแหวนแก๊งนกหลายหัว จะมาอยู่กับพี่ต๊อด ไอเฟกหนูน้อยมหัศจรรย์นัก อะไรนักแบกวงไฟที่แจ้งเกิดจาก SMD แต่ปัจจุบันแหวงแก๊งไปเรื่อยปากบอกรัก SMD แต่ การกระทำสวนทางมุ่งหา DMG
โหแก๊งอะแก๊งโหดเกิน
ตะลุยกันชนะป่ะ
ไอ้ตัวร้าย Startown
มันเอาลงอีกแล้วเว้ยมันเอาลงอีกแล้วเว้ย วงการ FiveM รูปยิ้มตัวตลกหน้ากากรวมตัวเด่น FiveM
มึง
รัก
เล่น
โลภโกรธเลียวงการ
เอา
FiveM fake M ที่จับกันมือเป็นพันธมิตรกันโกรธกันเลียกันหักหลังกันและขายกันเองเรื่องปกติ เมื่อมีผลประโยชน์จะกลับไปดีกันคนดูกันเป็นหมาหลายรอบแล้ว อ่ะดูอันนี้อะไรคิงไม่ใช่ เพื่อน ไปเรื่อย เนี่ย สุนชวนอะไรอ่ะสุน ชุนชวนชุนอะไรซุนชวน ซุนชวนซุนตั้มคาร์บอนเฮด <laughs> คาร์บอนเนต นักปิ้งไก่แห่งก๊กนักปิ้งไก่แห่งก๊ก DMG อย่าฉีกเสื้อข้าจักรพรรดิแห่งก๊ก DMG สืบทอดตำแหน่งจากขุนเกตหมอเกตโดนกระทืบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังยืนอยู่ได้เสมอ แม้กระทั่งเสื้อขาด พร้อมทวงตำแหน่งโนหนึ่งในประเทศสตาร์ตลอดเวลาชนะเอาเวลาไปขัดคอ <laughs> ชนะเอาเวลาไปขัดคอด้วยดำปืนเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ใครมันทำวะ นี่ครับ หมึกแน่พระเอก Startown เอาไปคนละนัดพอนอนๆมือหนึ่ง มือปืนโนหนึ่ง Startown ระดับ top FiveM ยังแม่นมากฉายาพระเอกได้มาจากการที่ชอบทำตัวเป็นคนดีหลังกล้องจบ story หน้าสภา แต่จริงๆแน่ไม่อยากจบ อยากได้รางวัลนักแสดงดีเด่นบทพระเอกต้องเท่านั้น ใครมาแย่งกูตี เย็ดแม่ ใครเนี่ย บัตไลคอ เสียงผมลั่นไหมครับพี่ๆ ตัวลั่นฟอร์มเสียงดังสมัยก่อนเหลือน roleplay เต็มระบบ ตอนนี้เริ่มมีแสงเพราะ แม่ป้าเลยมี power มากขึ้น ปีนเกลียวทุกคนไม่สนอายุ แถมชอบด่าเหมือนเด็กน้อย โอ้ ไอ้เหี้ย คนในดีสมาลีสวยมากเขาทำนะครับ อย่าเคมมั่วเคมมั่วอะไรวะ โดนัทสุพรรณแอดมินโนหนึ่ง เก็ตเพื่อนเล่นเกม พีโป้ครับพี่เล็กนาล็อกครับพี่ แต่ทักหาหลังไหมครับพี่ยูเยี่ยงหวังเจี๊ยบ จดทุกอย่างจดทุกอย่างแล้วครับพี่คิง แอดมินโนหนึ่งที่ทำงานได้ดีมาก ไม่ดูเฮียอะไรอะไรอะไรในเมืองเลยฮะเวลาประชุม เวลามีประชุมก็ฟอร์มจดไว้จดลม <laughs> ก็ฟอร์มจดไว้จดลม เน้นเที่ยวกับเล่นเกมอื่นทำทุกอย่างยกเว้นดูแลเสือ <laughs> ใครแม่งทำไว้สัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกลับมา
อะไรเนี่ย สตาร์อะไรอ่ะ Startown เอ season 3 by ของเบ้งซุยคิงโอดินทาว season 3ไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอ season 3ไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอไอ้เหี้ยใครมันทำวะเนี่ย เมืองโนหนึ่งกำลังเปิดใหม่เป็น season 3ไม่จากซุยคิงให้คำพูดเยอะแถมโดนัทสุพรรณไม่ใช่สุราษฎร์มัวแต่จดลมแต่ไม่ยอมพัฒนาเมืองปล่อยโศกันไปแต่เปิดกาชาตลอดนะ
กลับมา
ไอ้นี่เป็นใช่ไอ้นี่ไม่รู้มั่วนะ
กดกดกด
หลุยทำไรไม่ได้เลื้อนขุนแผนอดัมเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 ขุนพันอดัมแห่งแก๊งแพะได้ทำการเลื้อนซื้อเรื่องแก๊ง DMG ของตั้มเสื้อขาดแบบโง่ๆเหมือนสี่คิง ซุยคิง Startown โดจดไว้ จดไว้นะจดไว้ นักขายฝันที่ทำยอดได้ถล่มทลายที่สุดในประเทศ ด้วยยอดขายดีเด่นคือเวลาประชุมมักจะคอยถามความเห็นแล้วให้ลูกน้องจดไว้ <laughs> จดไว้เป็นพิธีเปิดไมค์ดังๆคนฟังจะได้ยินชัดๆแต่ไม่ยอมทำหลังประชุมเสร็จทุกอย่างเหมือนเดิม <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ปั่นชิบหายไอ้เหี้ย ก็ถูกใจหน่อยดิน้อง ไม่กล้าเปิด donate กูว่า เจ้าอวินจูหลุยทีเอสขุนพลใหญ่ข้างกายเหล่าตะ เลิกคุยทีเอสแล้วนะใครทำท่านเหล่าตะค่ะ หนึ่งในห้าขุนพลใหญ่จูหลุยเป็นน้องรักสุดเพราะยอมตายโดนใบแดงเพื่อเหล่าตาได้เสมอพร้อม snipe 18จอและคูทีเอสเพื่อให้ชนะ ไม่ยอมให้เหล่าตาเสียหน้าเด็ดขาด เหี้ย อะไรเนี่ยการระดับพิเศษรวบรวมดาวเด่นเลือนเหล่าคนนี้มักจะโดน FC ฝั่งตรงข้ามลำเต็มระบบอย่าง OC บางทีก็โดนสตรีมเมอร์อีกแขนออก stream แต่เขารู้จิตใจแข็งหน้าด้านและไม่สะเทือน หลิวเป้ยเหล่าตาฮ่องเต้แห่งก๊กทัวลุงลี ข้ายังไม่ได้นอนเลยเหล่าทหารคนดู เหล่าตาองค์จักรพรรดิแห่งทัวลุงลีความสำเร็จในการอะไรเนี่ย เพราะติดขายฝันจาก ขงเบ้งซุยคิงที่ปรึกษาคู่กาย จูกัดเหลียงขงเบ้งซุยคิงแห่ง จกกก ซุยคิงกุนซือใหญ่แห่งจกกก Startown เป็นผู้วางแผนและออกกฎทุกอย่าง ทุกดราม่าเวลามีใครทะเลาะกันหนักๆมักจะถูกซุยคิงที่หยุดไว้ในการโป๊กทีเอสแบบตึงๆมี roadmap นับร้อยแต่ทำไม่เคยได้เก่งเรื่องหลอกลวงขายฝันทหารคนดูไปวันๆไอ้เหี้ย ใครมันทำอ่ะผมไม่อยากรู้เนี่ย
มาให้มันล้มเยอะ
Hey, wake up.
ใครมันโป๊กอะไรวะ
ไปล้มหนึ่ง ดี
อ่ะ เสียงรอบข้างชาวเมือง Startown กาชา กา ชา
Hey, wake up.
สคริปต์กากช่างมันก่อนใช้การ์ดนี้ส่งให้ถึงผู้ดูแลเซิร์ฟให้ช่วยฟังเสียงคนในเมืองบ้างตอนนี้สคริปต์เล่นไม่ไหวแล้วเหมือนยอดมนุษย์เล่นกับ
เล่นไปเล่นซ้าย
เล่นกันแก้ไวๆเถอะกาชา โอ้ไปเรื่อยอุ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้นี่หนักกว่าทุกการ์ดเลย เปรี้ยวไดมอนด์เลือน
มากลับมา
มะนาวหน่อยไหม
ขนาด
ใครมันทำอ่ะ ตั้มเสื้อขาดคอคาร์บอนสตรีมเมอร์ผู้มีความสามารถในการกลิ่นเปรี้ยวทะลุจอ คนดูได้เวลาใครเปิดดูจะได้กลิ่นเปรี้ยวแต่จมูกเสมอเลยได้รับฉายาแบบนั้นอาบน้ำบวกขัดคอบ้างนะตั้ม ใครมันทำวะ
บริเวณด้านซ้ายมาด้านซ้ายมา ด้านซ้ายมาได้ปะ
หนึ่งโชว์ปืนเป๊ปซี่สองสูบบุหรี่เอ้ยหนึ่งโชว์ปืนแป๊บ
อย่าไปตะลุ
สองสูบบุหรี่แป๊บสามร้องไห้แป๊บสี่ขำแป๊บห้าเสื้อขาดหก เสื้อขาดแป๊บหกหลับแป๊บเจ็ดโชว์ตูดแป๊บแปดโชว์เงินแป๊บเก้าอ้วกแตกแป๊บ ไอ้เหี้ย
ได้ดันมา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 ไปด้านขวามาด้านขวามาด้านขวามา ด้านขวามาด้านขวามา
สายร้องลาดกระบัง นักร้องโนหนึ่งแห่งโลก FiveM ชอบกินท่อมและอินเกมขั้นสุดเวลาสู้ใครไม่ได้จะหาข้ออ้างเช่นอีกฝั่งเล่นโปรเซิร์ฟ lag เน็ตกาก คนในแก๊งโง่เป็นต้นเวลาเสียงดังมากจะโดนคนเคาะประตูไม่ก็ตัดเน็ต ขับ chopper แป๊บ อุ้ย อันนี้ฮา อันนี้ฮา เปียกกี้คอคาร์บอนน็อตหลุด อุ้ยมีรูปน็อตด้วย โดนต่อยเข้าเบ้าตาวันสงกรานต์ ตัวเลือนทั้งวงการ FiveM และโลกออนไลน์พยายามจะ drift แบบแรปเปอร์ แต่คอยังเป็นคาร์บอนอยู่ขัดบ้างมีความเรื้อนระดับ100ดาว มันคิดว่าตัวเองหล่อจีบสาวไปเรื่อย เมาแล้วอ้วกแต่โดนถ่ายแบบอาจารย์ไอ้เหี้ย ใครวะ เดี๋ยว DMG เอาเห็นเอาไปทำตามอีก เออเอาไปทำเลยตลกตลกน้องซีเรียส อะไรวะเนี่ย <laughs> พี่ชายใหญ่วงการไอทีรุ่นใหญ่เปาไอแฮปผู้รุ่นเก่าวงการ FiveM ผู้สนับสนุนรายใหญ่สตรีมเมอร์ ถ้าผู้หญิงได้สปอนได้ทันที แต่ถ้าผู้ชายรอก่อนได้น้อง เป็นพี่ชายตาตุนตวงที่มีพี่เปามีผม มีผมต้องมีพี่เปาสองพี่น้องนักล่าสาวแห่ง Startown โอ้โห คิงสวยมากรุ่นใหญ่ หัวโล้นนักเจรจาพูดแห่งโลกออนไลน์ มันใช้คำพูดหวานล้อมให้ตัวเองดูดี เพื่อกล่อมให้คำพูดใน TikTok ไอ้เหี้ย มันปั่นจริงนะ ผมหลุดอ่ะ มันเอาผมหลุด แต่อันไหนฮาสุด เนี่ยผมฮาไอ้เหี้ยนี่สุดละ ยังลีดีฟโคราชล่างตัดอ้อยเนี่ย มึงทำได้ยังไงเนี่ย กูไม่ได้ดีฟเหี้ย กูอาย มึงลบอันนี้ออกเถอะ ดีฟบ้านพ่อมึงจะเต้นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
เราแป๊บ มากูเพิ่ง
ไม่มันบอกผมไปดิฟผมงงว่าผมดิฟมันตรงไหน ผมดิฟตรงไหนนี่ ไอ้นี่สมัยผมเล่นฟรีไอ้เกมไม่รู้ว่าเกมอะไรเกมยิงปืนอะวอซีหรือเปล่าอะมาบอกกูเป็นสายดิฟดิฟบ้านพ่อมึงเนี่ยแต่งแบบนี้
ที่เดิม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 
เฟซไหนเหรอมันอยู่ในกลุ่มครับนี่อยู่ในกลุ่มครับ
พี่อยู่ไหน
เครดิตในดิสมารีว่ะ
ไม่
ลงเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
รู้ป่ะ
ใครมันเอาไปลงวะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอาออกไปชุบไฟ
อันนี้ก็หา
ไฟต้องเป็น
โดนัทสุพรรณเนี่ย
มึงเอามาชุบ
แอดมินโนหนึ่ง อยู่เยี่ยงหวานเจี๊ยบจดทุกอย่างแล้วครับพี่คิงแอดมินโนหนึ่งที่ทำได้ดีได้ดีมากไม่ดูเฮียอะไรเมืองเลย
เอกอะไม่
เวลาประชุมก็ฟอร์มจดไว้จดลมเน้นเที่ยวกับเล่นเกมอื่นทำทุกอย่างยกเว้นเรื่องซื้อ
ไม่แต่
วันนี้เล่นเลซิตี้ไหมครับเล่นครับเล่นเล่นครับเล่น
ไม่แล้วหัวใจได้ยินเสียงเองจากไหนมันมีคนมารีอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปครับ เดี๋ยวคุยกับ เฮียคิงกัน
Channel switched. Sound resumed.
ว่าไงครับเพื่อน เพื่อน เอา